สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่โยนะครับจาก Camera Maker หลายๆคนที่ถามผมเข้ามานะครับว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับต้องการรับงานถ่ายภาพอาหารนะครับถ่ายภาพสินค้า แล้วต้องการเอาไฟเนี่ยไว้ถ่ายแบบไลฟ์สดด้วยนะครับหรือว่าไปรับงานต่างๆนะครับเลือกไฟตัวไหนดีนะครับที่เอาไว้ใช้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับวันนี้มานี่เลยผมมาแนะนำตัวนี้ให้รู้จักกันนะครับมันคือ Aputure ครับเป็นรุ่น Amaran P60C นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ panel นะเพื่อนๆ และมีกำลังไฟที่ 60 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟที่แบบสามารถปรับสีได้นะครับ มากกว่า 10,000 เฉดสี ที่สำคัญตัวนี้มันสามารถทำงานควบคุมต่างๆ ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราใช้แอปพลิเคชันที่เรียกว่า Sidus Link นะครับ ควบคุมไฟทุกดวงนะครับของ Aputure ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงเจ้าไฟตัวนี้ด้วยนะครับ ผมสามารถเลือกไฟอย่างที่ต้องการได้เลยนะครับ เลือกสีอย่างที่ต้องการก็ได้นะครับ ตามวงล้อสีแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมปรับให้ดูเพื่อนๆนี่ แอปพลิเคชันผมต่อกันไว้แล้วนะครับ เชื่อมต่อด้วย Wi-Fi นะครับนี่เลยหรือผมจะปรับตามแม่สีก็ได้นะครับ นี่ผมลองเลือกเป็นสีแดงดูนะครับ โอเค และที่สำคัญตัวนี้ผมสามารถปรับความเข้มความสว่างได้ตามต้องการเลย แค่มือถือเพียงเครื่องเดียวแบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะเพื่อนๆมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมมันเจ๋งตรงที่ว่า ตัวนี้มันสามารถ Copy สีได้ด้วย ผมอยากให้สีไฟเป็นแบบไหน ผมสามารถเอาตัวมือถือผมเนี่ยไปจ่อเข้ากับสีที่ต้องการนะครับ แล้ว Copy ทำให้ไฟเป็นสีนั้นได้ มันเหมาะมากๆในการถ่ายภาพสินค้านะครับ อันนี้ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการใช้งานเลยนะครับ และนอกจากนั้นด้วยความที่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทำงาน work from home นะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำงานอยู่คนเดียวที่บ้านเนี่ยเราไม่ได้มีทีมงานเยอะ เพราะฉะนั้นการควบคุมทุกอย่างผ่านมือถือได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการถ่ายด้วยตัวนี้นะครับ ผมสามารถปรับไฟอย่างที่ต้องการได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ ผมสามารถปรับอุณหภูมิสีได้เลยนะครับ ให้เป็นอุณหภูมิสีอยู่ที่เท่าไหร่ก็ได้ ตัวอย่างนี้เป็น 2,500 เคลวินนะครับ ขยับไปสูงสุดอยู่ที่ 7,500 เคลวินก็ทำได้นะครับ ปรับให้ความสว่างขึ้นลงได้ตามต้องการได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับตัวนี้โอเคสำหรับเพื่อนนะครับที่ต้องการไฟดวงนี้นะครับเอาไว้ถ่ายงานนะครับ รับถ่ายภาพสินค้านะครับ รับถ่ายภาพอาหารนะครับ รวมไปถึงเอาไว้ใช้ไลฟ์สดต่างๆ ตัวนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับ เพราะว่าอะไรมันมาพร้อมชุดกระเป๋าแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่เลยครับ ในชุดมันก็จะมีไฟมาให้นะครับ และที่สำคัญมันมีตัวนี้ มันมี softbox มาให้ด้วย มันคุ้มมากสำหรับมือใหม่ เพราะว่าคุณไม่ต้องไปเลือกซื้อ softbox แยกละ มันมีมาให้ในชุดเซตเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีตัวนี้เจ๋งมาให้นะครับ มันมีตัวนี้ซึ่งบอกว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆมาให้ด้วยนะครับ มันคือตัวที่สามารถปรับทิวของตัวไฟได้ด้วยนะครับ เราสามารถต่อไปที่ตัวฐานของไฟนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถถ่ายแบบ angle แบบนี้ก็ได้ หรือ angle จากด้านบน top ก็ได้นะครับ โดยที่ใช้ตัวนี้เป็นตัว hang เอานะครับ เรียกได้ว่าครบชุดนะครับสำหรับการทำงานมือใหม่ พร้อมใช้แน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นนะเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการทำงาน outdoor ด้วย สังเกตไหมตอนนี้ผมไม่ได้ต่อสายไฟอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะเพื่อนๆกับไฟดวงนี้ ผมใช้แค่แบตเตอรี่ที่เรียกว่า NPF แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ตัวเดียวกับที่เราถ่ายด้วยกล้องวิดีโอนะครับ ดังนั้นยกไฟไปใช้งานที่ไหนก็ได้นะครับ เรียกว่าสะดวกมากๆในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายด้วยไฟดวงนี้กันดูนะครับ ว่าถ้าผมต้องการถ่ายภาพ pack shot สินค้าสัก1เซตนะครับด้วยมือถือนะครับ ไม่ได้เอากล้องใหญ่เลยนะครับ ใช้มือถือถ่ายนะครับ แล้วจัดไฟด้วยไฟดวงนี้ดวงเดียวนะครับ ดูซิว่ามันสามารถทำได้ดีแค่ไหนครับ ไปกันครับเพื่อนๆ จริงๆการทำงานก็ไม่ได้ยากนะครับ เราแค่ใช้ไฟดวงเดียวนะครับ ก็คือตัว P60C ตัวนี้นะครับ ให้แสงสว่างเข้ามานะครับ ด้วยความที่เราถ่ายสินค้าเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องการที่เป็นไฟที่เป็นกำลังไฟสูงมากนะครับ 60 วัตต์เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไฟดวงเดียวนะครับ ยิงเข้ามาจากด้านข้างนะครับ แต่ตัวช่วยของผมนะครับที่ขาดได้คือโฟมนะครับ เพราะผมต้องการเบ้าแสงนะครับ ให้แสงเนี่ยมีความซอฟต์ขึ้นนะครับ เข้ามาอีกด้านหนึ่งของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วส่วนของด้านหน้าเนี่ยผมก็อาจจะคัดแสงด้วยตัวโฟมนะครับทำให้มันเกิดเชฟขึ้นมานะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ อยู่ที่บ้านเราก็สามารถทำได้นะครับ ผมสามารถปรับไฟทุกอย่างได้ด้วยมือถืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะปรับสีอย่างนี้ครับ ผมก็สามารถทำได้เลยนะครับ ให้มันเป็นสีแดงผมก็สามารถทำได้นะครับ หรือผมจะปรับเข้ามาตัวนี้ด้วยความเป็นขวดสีดำเนี่ย ผมอยากให้มันเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ ไฟผมเน้นเป็นสีขาว แต่ว่าผมอ่อนลงมาสักแค่นี้พอนะครับ จากนั้นผมก็โฟกัสนะครับ สิ่งที่ผมต้องการโฟกัสนะครับ ผมก็ปรับลงมานะครับ ในส่วนของความเข้มที่ผมต้องการนะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ แค่นี้ครับ เราก็สามารถได้ภาพอย่างที่ต้องการได้แล้วครับเพื่อนๆ เราอยู่บ้านเราก็สามารถรับงานถ่ายภาพได้นะครับ สามารถจัดไฟถ่ายภาพสินค้าด้วยไฟดวงเดียวก็สามารถทำได้ครับเพื่อนๆ อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคง่ายๆในการทำงานนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูได้นะครับ ซึ่งมันควบคุมการทำงานทุกอย่างด้วยมือถือง่ายมากครับเพื่อนๆ มีตัวคนเดียวก็สามารถรับงานได้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมมองว่ามันเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการจัดไฟสำหรับถ่ายภาพสินค้านะครับ โดยที่เราใช้แค่มือถือเพียงเครื่องเดียวเนี่ยเราก็สามารถได้ภาพอย่างที่ต้องการได้แล้วนะครับ อันนี้ผมมองว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะ ถ้าไม่ต้องการพลาดเกี่ยวกับอุปกรณ์ข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับ หรือความรู้เทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับ ก็รบกวนนะครับ Subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ Camera Maker Channel นะครับ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ ทิ้งคำถามไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาถามกันได้นะครับ ที่ Line ID นะครับ @CameraMaker ครับ ผมพร้อมที่จะตอบคำถามทุกๆคนเลยครับ ขอบคุณครับ